สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ อัปเดตข่าวสารวันนี้นะครับ ประจำวันอาทิตย์ที่ 18 สิงหาคม 2567 นะครับ วันนี้มีข่าวสารเกี่ยวกับโครงการ ดิจิทัลวอลเล็ต นะครับ ก็อย่างทราบกันดีเนาะ ก็ ดิจิทัลวอลเล็ต เนี่ยก็มาจากคุณเศรษฐาเนาะ ซึ่งตอนนี้ไม่ได้เป็นนายกแล้วนะครับ ก็คุณอุ๊งอิ๊งมาเป็นคนต่อไปคนที่ 31 นะฮะ ซึ่งวันนี้เนี่ยมีพิธีการโปรดเกล้านะครับ ในการแต่งตั้งคุณอุ๊งอิ๊งเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ 31 เนาะ ทีนี้บางคนก็กำลังสอบถามกำลังหาข้อมูลกันอยู่ว่า เอ๊ะ โครงการนี้จะไปต่อหรือจะพอแค่นี้เนาะ ก็อันนี้เป็นบทสัมภาษณ์ของทางคุณอุ๊งอิ๊งนะครับได้มีการบอกว่าไม่มีการยกเลิกโครงการ ดิจิทัลวอลเล็ต นะครับ ซึ่งโดยสรุปข่าวสารคร่าวๆแล้วก็คือเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยในโครงการ ดิจิทัลวอลเล็ต เนี่ยเป็นโครงการที่ทางพรรคเพื่อไทยเนี่ยเขาได้มีการ เขาเรียกว่าอะไรหาข้อมูลต่างๆมาก่อนที่จะเป็นนโยบายของพรรคในตอนที่เลือกตั้งครั้งที่แล้วเนาะ ซึ่งเขาบอกว่า เขาได้มีการศึกษามาดีแล้ว ซึ่งเขาบอกว่าโครงการนี้เนี่ยจะมีเขาเรียกว่าอะไรนะ เมื่อมีการดำเนินการแล้วเนี่ยเศรษฐกิจก็จะมีการเปลี่ยนแปลง ซึ่งเขาบอกว่าสิ่งที่ต้องทำต่อไปเนี่ยเขาบอกว่า ต้องมีการศึกษาเนื้อหารายละเอียด แล้วก็มีการยืนยันถึงความตั้งใจว่าการกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยยังคงต้องอยู่แน่นอน แต่เขาบอกว่าต้องอยู่ในระเบียบวินัยการเงินการคลังนั่นเอง อันนี้เป็นข่าวสารอัปเดตล่าสุดนะ ก็ เอาจริงๆคือไม่ได้มีแววว่าจะยกเลิก แต่ว่า จากการสัมภาษณ์ตรงนี้ก็ต้องมาลุ้นดูว่ายังคงตามไทม์ไลน์เดิมหรือเปล่าว่าจะได้รับเงินตอนสิ้นปีแล้วก็จะได้ใช้เงินต่อไปอะไรอย่างเงี้ยฮะ หรือว่าจะมีการขยายหรือว่าจะติดขัดส่วนใดอันนี้ต้องมารอติดตาม ดังนั้นใครที่ลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วตอนนี้ก็ให้รอฟังข่าวแล้วกันว่าจะเอายังไงต่อไปเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวเขาก็คงต้องมีการแบบฟอร์มทีมคณะทำงานมาดูแลรายละเอียดเรื่องนี้ใหม่อีกทีหนึ่งแน่นอนเลยนะฮะ ยังไงเดี๋ยวถ้ามีข่าวสารส่วนใดอัปเดตเพิ่มเติมเดี๋ยวจะทำคลิปมาเล่าให้ฟังเป็นประจำแบบนี้อีกเช่นเคยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ